คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเก็บเห็ดปวกรอบใหม่ดอกใหญ่กว่าเก่าครับ กดติดตามช่องแบบบ้านๆ ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดปวกคือเก่าหั่นล่ะ พ้อเลยเด้อพี่น้อง
พ้อเลยพี่น้อง
เก็บไปเด้อ พอดีเบิ่งพี่น้อง นี่ นี่
พอดีพี่น้องมื้อนี้
อยู่อันดอกน้อย มื้อนี้ดอกพอดีอยู่ดอก
พี่น้องเบิ่ง
มื้อนี้จะไม่จบ
นี่ โอ้ย กองไว้บ่
กองไว้ซะบ่
กองไว้ในตัว
นี่คือซอยกัน เคลียร์กับฮักยังละ เคลียร์พอดีเคลียร์ฮักก่อนนี่ เอา
เคลียร์ฮักก่อนเนาะ
เคลียร์ฮักก่อนนี่ พี่น้อง ทำมางามแต่พี่น้อง
ตัวเฮาอยากบานกองแล้ว
นี่ครับนี่
เฮ็ดแล้วบ่ หาซะกันเลยพี่น้อง
หาซะกันพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกเด้อพี่น้อง มันหมู่บ่ใหญ่ พอได้เก็บอยู่ดอก บ่หลายดอก บ่อนนี้มันหลบหมู่บ่ใหญ่ พี่น้อง ขาวๆ อยู่ที่เสือก อันนี้ก็สี่ดอกเด้อพี่น้อง สี่ดอกพ่วมจุ เด้ สี่ดอก เบิดเท่านี้หาใหม่สักก่อน อ้าว พ้ออีกเด้อพี่น้อง นี่จบ จบมาแน่ นี่ โอ้ย พี่น้อง ห้าดอก ไหนเป็นตาเสะ ก็ปนห้าดอกก็ได้ เอาเบิดแล้ววันนี้ หามัน โอ้ย จะบอก
สองดอก
สองดอกก็พี่น้อง อ่ะ พี่น้องเห็นอีกแล้วเด้อ พี่น้องสองดอก จบจบ สองดอก เห็นบ่ โอ้ย ครับ โอ้ย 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 ขาบ่ใหญ่ โอ้ย จบ ดอกนี้นั่น เห็นบ่ โอ้ มาโลด หักออก เอาซะก่อนพี่น้อง
งามงามพี่น้อง
หาใหม่ซะก่อน
เอ้ย งามงาม
พี่น้อง เฮ้ย อีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้จบจบพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง
โอ้ย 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 โอ้ย
พอดีเลยพี่น้อง
นี่ เอาเก็บ เก็บ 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 เก็บซอยกัน เก็บซอยกัน เก็บซอยกันนี่พี่น้อง บ่ได้อยู่ มันสา
โอ้ย ที่มาก่อน
ขึ้นมาก่อน เก็บซอยกัน โอ้ย เป็นดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
หมาน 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 หมาน
หมานพี่น้อง หมาน หมานเด้อ ขาบักใหญ่ หาเพาะ
เอาไปเอาไปต่อ
หมานพี่น้อง หมาน
ดอกหล่นนี่ค่ะ
ดอกหล่น ดอกบ่งามปานใด ดอกหล่นที่วันดอกบ่งาม
พอดี พอดีเลยพี่น้อง ว่าให้หน่อยโพดเลย
ว่าหน่อยโพด มันเก็บเห็ดพอดีพี่น้อง นี่เห็ดงาม แดดงามเลย
ใส่กะต่าพร้อมเลยพี่น้อง ใส่กะต่าพร้อมเลยเด้อพี่น้อง อย่ามันสา อย่ามันสา แล้วคนมามันยากมันบ่ เก็บเอา แล้วคนมามันก็สิบ่
ตั้งหาพี่น้อง แม่นสั่นพร้อม
นี่เด้พี่น้อง
ก็เก็บเพิ่งสั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
อยากคนมาใส่กะต่าก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่กะต่าไปดอก
ใส่กะต่าก่อน มันเป็น มันเป็น คนมานี่ว่าบ่ได้เด้ เขาบ่ต่อเดี๋ยวนี้ เบิดเลยพี่น้อง
เอาลุ้นนำกันพี่น้อง เก็บซะก่อนเด้อพี่น้อง
ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่เด้อย่างนี้ ทั้งลุง โอ้ย ทั้งลุง โอ้ย เก็บเก็บนี่ มันก็ไต่ไม่ได้
โอ้ย ไงไปไงพี่น้อง
เอา พอเลยเด้อพี่น้อง แค่นี้ซะก่อน หาซะก่อนพี่น้อง
เอา เอา เอา
หาซะก่อนพี่น้อง
เออ จับพี่น้องเอ้ย เป็นงาม หาซะก่อน หาซะก่อนพี่น้องเด้อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องแบบบ้านๆ ครับ ขอบคุณครับ